จะไปไหนนักเรียน มาให้ครูจัดการซะดีๆ
ไม่อ่ะ อย่าทำเลยหนูเลยนะ หนูผิดไปแล้ว
สวัสดี ครูชื่อครูเคสนะ ครูคลั่งรักเด็กผมสีทองคนหนึ่งที่อยู่ห้องสามทับหนึ่ง สวัสดีแก สอนเด็กวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีนะแก เด็ก ๆ ก็น่ารักด้วย
ไปดีกว่า ได้ข่าวมาแว่วๆว่าเด็กผมสีทองที่ครูแอบชอบเขาแอบชอบเด็กผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ห้องสองทับหนึ่ง ห้องนี้ครูเองที่เป็นครูประจำชั้น สวัสดีนักเรียน
สวัสดีค่ะครู
นี่เธอคิดจะแย่งผู้ชายที่ครูแอบชอบใช่ไหม
ครูหยิบดาบซามูไรมาทำไม
ครูจะฆ่าเธอ ยันเดเดะที่บังอาจมาแย่งมาคิโอะโซโนะของครูไป
ช่วยด้วยค่ะ ครูเคสจะฆ่าหนู
จะไปไหนยันเดเดะกลับมานี่ก่อน
ช่วยด้วย ครูเคสโรคจิตจะฆ่าหนูค่ะ
เธอหนีครูไม่พ้นหรอก เธอคิดจะแย่งผู้ชายที่ครูแอบชอบงั้นเหรอ
ไม่ อย่าทำในหนูเลยนะ หนูผิดแล้ว
หนีไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ยันเดเดะ
ไม่อ่ะ อย่าทำในหนูเลยนะ หนูผิดไปแล้ว
มันหมดเวลาที่เธอจะอยู่แล้ว ไปตายซะ ยันเดเดะ
เอื้อ
<laughs>
นี่ฉันฝันได้อีกแล้วเหรอ ดีนะ ที่รอบนี้ไม่ได้ฝันถึงแองจิลีน่า
ที่เด็ดผลมะม่วงจากต้นมะม่วงโรงเรียนมาฝาก โชคดี ที่รอบนี้ซื้อนาฬิกาปลุกมาด้วย ตอนนี้เราก็ไปโรงเรียนกันดีกว่า ในลุคฟุ้งฟิ้งหูแมวแบบนี้รุ่นพี่คงชอบนะ อ่า